กราบสวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะมาพบปะกันยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องแดดส่องหน้าจักหน่อยเนาะค่ะอ่าซ้อเขียวพาพี่น้องมาพบปะกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้องลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องโอ้ยจะแม่นคักหลายเลขผู้ใหญ่ใจดีก็ได้เนาะพี่น้อง แตกคักแตกแน่นะคะเออสามเซียนค่ะพี่น้อง อ่าสามเซียนสามสำนักนะคะ เซียนอุดรนะคะแตกอยู่นี่เนาะอ่าแล้วก็เซียนผู้ใหญ่ใจดีเซียนกุดจับค่ะพี่น้องนะคะแต่สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องพบปะกับตัวเลขแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีหวยลาวพัฒนานะคะงวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นต้องหา ดี เอ็น เอ ให้เห็นซะก่อนนะคะพี่น้องเพราะว่ามันกองกันเอเล่อ้าล่าอยู่จังมันกองอยู่หม่องใดเนาะหาซะก่อน <laughs> นะคะพี่น้องเอ่อเช้าวันนี้นะคะพี่น้อง อ่าก็เป็นเช้าวันที่สิบสี่กรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ หวยลาวใกล้ออกแล้วหวยไทยก็ใกล้ออกแล้ว ป๊าดโธ่ ไว้เนาะพี่น้อง บ้านโดนอยู่จะสิ้นสุด อ่า เดือนไว้เนาะอ่าอยู่เครื่องปีเดือนแล้วนะคะ ปรับแปบหาเงินบ่ทันได้พอใส่หนี้ค่าเลขอยู่ค่าเจ้าก็ได้เนาะโอ้ยหอดมือหอดเว้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก่อนอื่นจะไปพบปะกับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ผู้ใหญ่ใจดีเฮาก็มาพบปะกับอ่าฤกษ์มงคลก่อนเนาะฤกษ์งามยามดีของวันนี้มีนะคะพี่น้อง อ่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่สิบสี่กรกฎาคมหกเจ็ดนะคะ มาเว้ากันแต่เช้าแต่เช้าอรุณสวัสดิ์แต่เช้าเลยเนาะเฮาพี่น้อง อ่า ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงพี่น้อง นะคะ อ่า ฤกษ์งามยามดีของวันนี้นะคะพี่น้อง เกี่ยวกับ การเสริมสวยนะคะ ฤกษ์งามยามดีของการเสริมสวยนะคะพี่น้อง อืม เสริมสวยแล้วก็ซื้อของสวยงามนะคะตกแต่งบ้านตกแต่งรถนะคะอ่าทำเรื่องสำคัญนะคะพี่น้อง เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ อ่าแล้วก็ทำสวยทำหล่อวันนี้กันนะคะพี่น้องทำเรื่องที่สำคัญได้ศัลยกรรมได้นะคะทำสีเล็บตัดผมตัดเล็บนะคะพี่น้องคุยเรื่องที่สำคัญที่เป็นประโยชน์ต่อกันได้นะคะผลประโยชน์อันไหนที่จะเกิดผลประโยชน์วันนี้ ให้ ตัดสินใจพูดในวันนี้ลงมือทำวันนี้เลยนะคะพี่น้องสร้างบ้านสร้างเฮือนเนาะ แล้วก็เรื่องความรักนะคะพี่น้องสามารถมีความรักจีบกันได้เมื่อนี้เริ่มต้นสิ่งดีๆกับความรักวันนี้ก็ได้นะคะพี่น้องบอกหักบอกแพงบอกสู้บอกขอกันเมื่อนี้ได้แท้แน่นอนค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็ขอคืนดีนะคะมีปัญหาคาใจอันใดก็คุยกันปรึกษากันมื้อนี้ได้นะคะพี่น้องขอคืนดีง้อลงไปรับรองว่าบ่กล้าเครียดหดศาสนาดอกเนาะพี่น้อง <laughs> นะคะแล้วก็อ่า สวมใส่เสื้อผ้าใหม่นะคะเอ่อเป็นฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับการสวมเสื้อผ้าใหม่ซื้อของใหม่กันนะคะพี่น้องมื้อนี้เนาะอ่าคิดว่าจะทำการใดก็ให้พิจารณากันไปเลยนะคะพี่น้องสำหรับ อ่าฤกษ์งามยามดีมื้อนี้เนาะก็ถือซะว่ามีได้ทุกรูปแบบนะคะพี่น้องคะ อ่าโอ้ยจักตื่นเช้าบ่เช้าแล้วพี่น้องไก่ยังฮ้องยังขันอยู่ อ่าเดี๋ยวไปเอาหม้อต้มยำกุ้งออกก่อนพี่น้องสุกแล้วล่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับเลขมงคลค่ะมื้อนี้เลขมงคลมีเลขแปดนะคะเริ่มกันที่แปดนะคะ เลขศูนย์เลขสี่เลขสามนะคะเลขที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือเลขหกค่ะพี่น้องอ่าสำหรับเลขนี่เป็นหยังคือต้องใส่เลขเลขงามยามดีเลขมงคลเนาะพี่น้องอ่าสำหรับการเดินทางอยากเดินทางช่วงเวลานี้จังสิก็ได้เนาะแล้วก็ใส่เป็นรหัสบัตร เอ ที เอ็ม นะคะอ่าแล้วก็ใช้เป็นเบอร์โทรก็ได้นะคะพี่น้องมันจะซอยเฮ้าได้หลายอย่างหลายรูปแบบเนาะแล้วก็การเดินทางให้ดูเวลาเวลาได้เลยนะคะใส่เลขแปดเลขศูนย์เลขสี่เลขสามนี่ไปใส่กับการเดินทางได้นะคะแล้วก็ทำเป็นเกี่ยวกับ ซื้อเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เนาะผู้ใดซื้อเบอร์โทรศัพท์แล้วอยากเปลี่ยนใหม่นี่พี่น้องย้อนว่ามันบ่มีเลขมงคลเนาะค่ะเรียงได้เลยนะคะทุกตัวที่อยู่ในนี้นะคะเลขมงคลเฮาเนาะอย่าเกินนี่ห้ามให้มีเลขหกเนาะพี่น้องอ่ามันไม่ดีนะคะถ้าเฮาได้เลขดีโทรยกหูขึ้นนี่บ่อึดตั้งแต่เงินเข้าพี่น้อง <laughs> ได้ยินแต่เรื่องดีๆนะคะยกหูโทรศัพท์ขึ้นได้ยินแต่เรื่องดีๆบ่มักบ่พี่น้องเฮ้ยซอเขียวก็มักทะเด้เนาะค่ะแล้วก็สีที่เป็นมงคลนะคะเสื้อผ้าวันนี้สีที่เป็นมงคลก็คือ สีเหลือง สีดำ สีเขียวสีม่วงนะคะแล้วก็สีที่ไม่ควรใช้วันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ ส่วนเลือกซ้ายเลือกขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะพี่น้อง ทำไมต้องใส่เสื้อผ้าสีเป็นมงคลนะคะใส่ให้มันมี เจิดจรัสใส่ให้มันสวยมันงามใส่ให้มันมีสง่าราศีใส่เสริมหมอเฮงเสริมดวงเฮาค่ะพี่น้องหน้าตาขี้ร้ายก็ใส่เสื้อผ้ามันเป็นมงคลมันก็ดีเลิศคือเก่าค่ะพี่น้องหรือว่าคนผู้ให้ ใส่สีสดใสสีตามมงคลนี่ก็ หมายมีสง่าราศีขึ้นมาหลุดเนาะค่ะ ผู้ให้บ่แพ้ได้แต่งตัวใส่สีมงคลขึ้นเออเปลี่ยนเป็นคนละคนพุ่นเด้พี่น้องอ่า แทนที่สิไปอั่น ถือเพิ่นให้เพิ่นกับย่องซ้ำแม่นบ่พี่น้องอ่าโอ้ใส่เสื้อผ้ารอมีสง่าราศีแท้แม่นบ่พี่น้องอ่าแล้วก็ทำการใดบางทีก็เกิดการขัดข้อง ก็ไม่ขัดข้องเยอะหรือไม่ก็ ราบรื่นไปเลยนะคะ บ่ขัดข้องบ่ติดขัดเรื่องใดค่ะพี่น้องเนาะมีแต่สิ่งดีๆค่ะนะคะ อ่ะถ้าเชื่อกันก็เอาไปปฏิบัติค่ะพี่น้องซ้อเขียวนี่เบิ่งซุมื้อฟังซุมื้อแล้วก็เอามาปฏิบัติแล้วก็แบ่งปันกับพี่น้องทุกคนซุมื้อนะคะทุกวี่ทุกวันแบ่งปันสิ่งดีๆให้กันนะคะมีอะไรแบ่งปันกันได้ก็แบ่งปันนะคะความดีนี่บ่มีไผหาให้เด้พี่น้องหาเอาเองเฮ็ดเองนะคะสิ่งที่เหลือ หลังการตายคือความดีนะคะพี่น้อง บ่มีหยังแนวอื่นเอาไปนำบ่ได้จักแนวนะคะ ชีวิตหลังความตายคือความดีและความทรงจำที่มีบนพื้นมนุษย์นะคะพี่น้อง การทำบุญนี่ก็ดีคือกันค่ะพี่น้องทำบุญมันก็ทำได้หลายรูปแบบนะคะ เฮาเฮ็ดให้สัตว์สาวาสิ่งเฮาก็ได้บุญคือกันนะคะไม่ใช่ทำให้แต่กับวัดบ่แม่นเข้าแต่วัดแต่ว่าหมูหมากาไก่อยู่เฮียนบ่เกียบ่แม่นดิพี่น้องเออต้องเกียต้องเลี้ยงต่อนะคะอ่าหรือว่า จะเป็นการ ทำบุญหลายๆรูปแบบช่วยเหลือบุคคลที่ด้อยโอกาสก็ได้นะคะพี่น้อง มันมีหลายอย่างอยู่อันนี้ยกตัวอย่างสู่ฟังเนาะค่ะอ่าคนจรหมอนเมียนหรือว่าอ่าสัตว์สาวาสิ่ง อ่าซอยเขาจากการเจ็บป่วยหรือฟื้นฟูจากชีวิตที่ ใกล้ตายนี่แห้งสิดีค่ะค่ะพี่น้องนะคะ ถือว่า ฉุบชีวิตใหม่ให้เขาด้วยนะคะแล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะจะมีมาเองนะคะพี่น้อง เพราะฉะนั้นนะคะ <coughs> การทำดีอย่าเลือกหมองเฮ็ดอย่าเลือกหมองทำถ้ามีโอกาสทำทำเลยนะคะพี่น้องแล้วแต่รูปแบบของการทำบุญจะมาในรูปแบบไหนนะคะพี่น้องอ่ะจากนั้นเขาก็ไปติดตาม ดี เอ็น เอ ของอ่าหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ดี เอ็น เอ แตกห้าหกบนตรงตรงเลยนะคะพี่น้องแล้วก็แตกวิ่งห้าวิ่งหกวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องนี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่อ่า ยานมันเป็นเงาไม่นานดอกพี่น้องที่สอดเขียวถามนี่นะคะพอแดดซองอ่าแตกวิ่งศูนย์วิ่งห้าวิ่งหกจับคู่แตกห้าหกบนเม็ดเดียวตรงๆนะคะพี่น้องอ่าถึงเลขอาจารย์มันจะหลายคู่แต่ว่าแต่ผัดลงเลขเล่ามานี่แตกสุงวดค่ะพี่น้อง อ่าลองพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะนี่ก็คือ ดี เอ็น เอ เอาไว้ให้กับบุคคลที่เข้ามาใหม่พิจารณาสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ค่ะ เอาบัดนี้เฮาก็สิไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีงวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดกันนะคะพี่น้องอ่าก็เตรียมสมุดปากกาขึ้นมาได้เลยนะคะพี่น้องคะค่ะซอเขียวก็จะอ่านให้พี่น้องฟังแล้วก็แคปหน้าจอด้วยนะคะหลังจากที่ซอเขียวโชว์ตัวเลขเนาะค่ะจดเลยแล้วค่ะพี่น้องคะหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะหวยลาวพัฒนาเมื่อวันที่สิบห้ากรกฎาคมนะคะวิ่งสองกับห้าบนล่างนะคะพี่น้องอ่าเลขติดมีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดนะคะจับคู่เด่นให้สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด เอ่อหนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้านะคะส่วนคู่รองสอง หนึ่ง สาม ห้านะคะตัวกันมีสอง ห้า หนึ่ง เจ็ดและสี่ เจ็ดค่ะพี่น้องอันงวดวังหันแตกหาหกนี่เลขกันเด้พี่น้องแตกเลขกันนะคะสามารถมาได้ทุกแนวทางจริงๆนะคะพี่น้องไม่ว่าจะเป็นกันเป็นร่องเป็นเด่นสามารถเข้าจับคู่ได้หมดเลยนะคะห้ามตัดเลขออกแม้แต่ตัวใดตัวหนึ่งนะคะพี่น้องเอาล่องแคปหน้าจอแล้วก็ไปพิจารณาในงวดต่อไปค่ะพี่น้องทวนให้อีกรอบหนึ่งนะคะหวยลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสองและห้าบนล่างค่ะเลขติดมีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดนะคะส่วนจับคู่เด่นให้สอง สาม สอง สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า เจ็ด ห้าแล้วก็คู่รองสอง หนึ่ง สาม ห้าตัวกันมีสอง ห้า หนึ่ง เจ็ดแล้วก็สี่ เจ็ดนะคะตัวที่เป็นเลขติดนะคะถ้าเราไม่ชอบที่อาจารย์จัดให้เราเอามาวินกันได้เลยนะคะพี่น้องสามารถกอดข้อรัดกันมานะคะคือจังวิ่งสองห้านี่อ่าอาจารย์เอาไปเป็นตัวกันอาจารย์กระจับคู่ให้แล้วอันนี้โอเคนะคะยังหนึ่งสามกับสี่เจ็ดนี่อ่าหนึ่งสามบ่มีพี่น้องอยากได้หนึ่งสามพี่น้องเอาได้นะคะพี่น้องคะอ่าจับใส่เลยตัวไหนที่ไม่มีนะคะเนี่ยหนึ่งสี่กับบ่มีนี่ของอาจารย์บ่มีนะคะอ่าแล้วก็อะไรนี่เจ็ดสาม เจ็ดสามไม่มีพี่น้องพิจารณาแคปหน้าจอแล้วเอาไปจัดเบิ่งนะคะค่ะสอเขียวก็จะขออำลาพระจากพี่น้องเพียงแค่นี้โชคดีไม่ใช่กันสุขุสุขคนพอกันไม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ